ท้องกับหนังเค็มนะมีอยู่ 4-5 เส้นมือแรงซะก่อน
โอ้โฮ
ย่างกินนะ
ว้ายอย่าบอกใครเชียว
อย่าบอกใครเชียว
ใส่กับบัก 40 ตัว
<laughs>
ยำแล้วจะอร่อยไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าบอกใครนะ
โอ้
เป็นโอกาสทองที่เราไม่ค่อยได้กินมากนักนะนี่
อืม
ถึงแล้วนะครับมาถึงแล้ว
ไทยบ้านนอกก็ไปร้านค้านะคะแล้วก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับเสร็จภารกิจเรียบร้อย ทางก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากทางที่นี่เรื่องจริง
อือฮึ
ครับผม
ก็ค่าใช้จ่ายก็ พอสมควรอยู่ เอาตังไปทอนเพิ่นก่อน
โอ้โฮ
เป็นอุปกรณ์สำคัญนะถ้าขาดนี้ก็ไม่แล้วนะพี่น้อง
อืม ซื้อมาทำอะไรคะไทยบ้านนอก ซื้อมาทำอะไรคะ
อันนี้เหรอ
จ้ะ
โอ้อันนี้นะเอามาบ่งหนาม มาบ่งตรงไหนเหยียบอันเป็นเขาเรียกว่าเหยียบหนามนี่เอาไปบ่งได้เลย
อืม โอ้ หนามใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ อย่าบอกใครเซียว
<chuckles> อย่าบอกใครเชียว <chuckles>
ถึงแม้ว่าบรรยากาศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันจะร้อนหน่อยจักหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ห่อนอยู่บ่ ห่อนอยู่บ่
ร้อนอยู่พอสมควรเราก็อดเอาพี่น้อง
อืม
เข้าร่มไป
อืม
ครับ
ก็ถือว่าอู้ยถ้าฝนตกก็บอกโอ้ยฝนคือตกแท้ผมว่า
ผมเริ่มยาวแล้วเนี่ยครับผม
ก็ครับผมก็ประมาณนั้นแหละก็ว่าพอดี อันมีอัน ไอ เครื่องตัดหญ้าอยู่
จะเลี่ยน อ๋อเครื่องตัดหญ้าเลย
<laughs> ว้าย
อู้หนังหัวสิบ่หลุดหัว
อู้หู <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอาเหรียญว่าหัวเด้อครับ
ก็ อันพอดีความจริงมีแบตเตอรี่อยู่
อ๋อไม่เห็นลุงพันธุ์บอกมีแบตเตอรี่ยนอยู่เมื่อวานเอ้ยอาทิตย์ก่อนที่ว่าผมจะไปตัดผม
แบตเตอรี่ขนาดนี้ ครับก็จะให้ทางคุณลุงเพิ่นอันนั้นอยู่เดี๋ยวอู้ว่าไงก็ดี จะขอให้เพิ่น แอบ
จักหน่อย
ให้จักหน่อยนะ
เนาะ ให้เพิ่นว่างก็เนาะ
เดี๋ยว ของเรามีแบตเตอรี่อยู่ว่าแล้วเราก็ไปหาซื้อ ข้าวคั่วหัวหอมสิก่อน
<chuckles> ข้าวคั่วหัวหอม
เอามาใส่กับอันนี้
อ๋อ มายำใช่ไหม
โอ้ยอย่าบอกใครเชียว
อืม อย่าบอกใครเชียว
เอาไปห้อยไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวจะลืม
ใส่ลุงจิม
ทางท่านประธานจมรจจักอยู่ไส โอ้โหเรามาเจอผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ มาทำงานนี่พี่น้อง
สองหมูสอง
อย่าบอกใครเชียวนะเนี่ย
แม่นบอก
พูดนะ
ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่นะคะเนี่ย
<laughs> ใหญ่จริงๆ
ยาย
ครับ
เพราะว่า
ใหญ่ซ้ำไหน
ทางผู้กำกับทางป้าคำใส ได้กำกับไว้แล้ว
ครับผมขอบคุณลุงพันธุ์นะครับผม
ครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับพี่น้องก็ม่วนสีเฮฮา
อืม
ตามภาษาพี่น้องพอได้ผ่อนคลายคลายเครียด
ครับ
ในขณะที่เดือนกำลังแจ้งพอดีเลย18 ค่ำ
ไม่ถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
<laughs> โอ้ มีด้วยเหรอ 18 ค่ำ
โอ้โหมันเกินแล้ว15เนี่ยตอนนี้น่าจะเป็น 18แล้ว
ตอนนี้หัวลุงพันธุ์ก็
มันสะท้อนมาทางนี้มุ่งไปทางนู้น
เลื่อมนะครับ
<laughs> โอ
บุ
เพราะว่า500,000 นะครับยังไม่
้
โอ้โห
ล้านนะครับหัวลุงพันธุ์
สงสัยแล้วนะครับ
<laughs>
อ้าวไปแล้ว
แทนที่ แทนที่ว่าจะ
อะฮะ
เป็นผมสีน้ำนมนี่ไม่ใช่สิแล้วตากแดดนานนี่
โอ้ โอ้
สงสัย รากผมจะไปแล้ว <laughs> ประมาณนั้น
โอ้ <chuckles> ประมาณนั้นอ่ะขอบคุณค่ะ
เอาอันนี้ไปไว้ก่อนเด้อตอนเย็นอย่าลืมเอาไปยำนะ
นี่ จ้านี่อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ